โอ้จ้า ก็คือในดิวคนเดียวกันในดิวต้องจ้าง
<laughs> อู้ได้กันหมดเนี่ยกะ โอเคครับผมตอนนี้เราใช้เวลาให้เด็กๆลงไปงมเปลือกหอยประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะฮะ ก็ถือว่าได้เปลือกหอยเยอะพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันต่อใน รอบบนบกนะฮะตอนนี้ให้เด็กๆพักไปอาบน้ำก่อนนะฮะไหนเดี๋ยว เป็นไงบ้างได้เยอะไหมหอยวันนี้เปลือกหอย
เยอะครับ
แล้ว ปกติแล้วเราเล่นน้ำกันบ่อยไหมที่นี่
บ่อยครับ
ตรงปกติเล่นตรงฝั่งไหน
ฝั่งนู้นครับ
ตรงไหน
ที่ร้านปลาเผา
อ๋อตรงนู้นเปลือกหอยเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
อ๋อแล้วฝั่งนี้ไม่เคยมาเล่นกันเหรอ
ไม่เคยครับ
ตรงนู้นกับตรงนี้ที่ไหนลึกตรงไหนลึกกว่ากัน
ตรงไหนได้มาตรงนู้นก็ลึกครับ
ตรงนู้นลึกกว่า
ครับ
ตรงนี้ไม่ลึก
ครับแต่ก็
แล้ว บริเวณตรงนี้เหมาะสำหรับการเล่นน้ำไหมปั๊ม
เหมาะครับ
เหมาะครับ
เหมาะใช่ไหม
เย็นดีครับ
แล้ว ที่ผ่านมาทำไมไม่มาเล่นกันแถวนี้
เมื่อก่อนปันเป็นป่ารกครับ
เปลือกหอยเยอะด้วยครับ
จริงครับ
เป็นปลาลก
ครับ
อ๋อ
เปลือกหอยเยอะ
เอาอู้เหนือก็ได้ อู้เหนือก็ได้เป็นได้
เปลือกหอยนักครับ
มันบาดตีนแหละ
ครับควดอย่าง กันนักครับเขามากินน้ำแล้วขวางลงครับแล้วน้ำมันปัดมาครับ
อ๋อ
ก็มีหนาม
อ๋อมีขวดมีเปียกหอยมีน้ำ
มีตะขอเบ็ด
ครับ
อืม
ห้อง
อ๋อแล้วกับตรงนี้มันเป็นปลาโลกแหละ
ครับ
แล้วนี่มูเจ้าหน้าที่เป็นมาเพี้ยวพองแล้วเนาะ
ครับ
โอเคแล้วอันตอนนี้ได้ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เขางมเดี๋ยวนี้
40% ครับเอ้ยไป
<laughs> กี่เปอร์เซ็นต์ยังเหลี่ยมนักก็เพียง
เดี๋ยวนุ่ยเด้อ
น้อยเดียว
ครับเดี๋ยวกาฟังปุ่นครับ
แล้วก็ฟังปุ่นไหมครับ
ถ้าตอนนี้สะอาดแล้วก็มาเล่นกันม่วนๆเนาะ
ครับ
ชวนเปลี่ยนมาแล้วใครอยากจะมาช่วย พัฒนาหนองเล็งไซมาช่วยกันชวนยิ้มหรอ
จะแล้ว
อ่ะ เอากันคิดจะได้ถึงอยากมาช่วยครูเพราะอย่างถึงอยากจะมาช่วยครู
ก็อยากให้พี่ๆน้องๆที่แม่ใจนี่มาเล่นน้ำกันนักๆครับ
มาช่วยกันพัฒนาหนองเลทราย
แหละ แล้วตอนนี้เราเรียนอยู่ชั้นเนี่ย
ม.1 ครับ
โรงเรียน
แม่ใจวิทยาคมครับมวนะครับ
มาวนี่เองนะครับเดี๋ยวเราเรียนอยู่ชั้นไหนละ
ป.6 ครับ
เพราะอย่างถึงมาช่วยครู พัฒนาหนอง
ห่อนครับ
ฮ้อน
แล้วก็วันหน้าจะได้มาเล่นน้ำแล้วนี่ครับ
อ๋อมันหน้าฮ้อนแล้วอยากจะมีตีเล่นน้ำด้วย
ครับ
โอเค เอาบิ๊กเหรอ
ครับผม
เพราะอย่างถึงมาอยากจะมาช่วยครู วันนี้เห็นมาครั้งแรกเลยกูเตรียมหันมา
กะหันมันหกนะครับเนาะ ก็มาช่วยกันเพี้ยวเหียมันจะได้สะอาดตานะครับ
นะบ้านเฮาอยู่แล้วนะอยู่นี่บ้านสันขวางกันหมดเนี่ย
ครับ
นี่เขาจะมาช่วยกันในพ่อแผลแล้ว อันนี้เป็นแผลลอกแหละ
ครับ
ไหนพอแล้ว
ตอนหน้า
อันนี
มันปืดได้
้เป็นแผลจากอันต่อหน้าบ่จะเกี่ยวกับลงไปน้ำเมื่อกี้นะ
แม่นนะ มันโดนตอนหน้าไป
<laughs> อ๋อแล้วก็บอกครูเหี่ยก่อนว่ามีแผล คือน้องบิ๊กนะมีแผลจาก ท่อมอไซค์นะจากการขี่มอไซค์แล้วก็ยังไม่แห้งดีครับแล้วลงไปช่วยงมแล้วก็แผลมันลอกออกมาก็เลยมีเลือดออกนิดหน่อยเดี๋ยวต้องพา น้องบิ๊กไปล้างแผลกันก่อนนะไปอาบน้ำกันก่อนเลย
นะครับ
ครับขอบคุณจะนักเดี๋ยวเขาว่ากันไหมครับนี่ ตอนนี้ให้เด็กๆไปพักอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน ถางหญ้ากันอีกสักเล็กน้อยก่อนที่จะพาน้องๆไปทานข้าวกันนะ เรามาทำกันแค่ประมาณ1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะไม่ได้ทำเยอะ แล้วก็ถ้า พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะฮะถ้าจะมาช่วยกันก็ วันอาทิตย์นะครับเนาะประมาณสัก ช่วงบ่ายๆเที่ยงหรือช่วงเย็นๆถ้าใครว่างมาช่วยกันก็ลองมาปะกันที่หนองเล็งทรายในเขตล่าสัตว์ป่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาช่วยกันก่อยๆ ถางให้มันสะอาดตาแล้วก็ดูปลอดภัยมากขึ้นนะครับผมก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆก่อยๆเนี้ยนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับถ้ามารวมตัวกันเป็นจิตอาสามาช่วยกันพัฒนาครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ คิดว่าคงจะมี หลายๆคนหลายๆฝ่ายช่วยเหลือเขานักขึ้นนะครับแล้วก็มาคอยติดตามกันนะครับว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นตีว่ายน้ำให้ละออนแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนให้กับหมู่เฮาเจ้าอำเภอแม่ใจได้ก่อนนะจะงามขนาดไหนก็ลองมา ติดตามดูกันครับใน G-Folk Sport on Tour ครับผม นี่ครับ นี่เป็นฝีมือของละออนที่งมขึ้นมานะฮะ นี่ ใจเวลา ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ <coughs> ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งช่วงหน้าแล้งก็ หญ้ามันก็ปราบง่ายน้อยนะฮะ นี่ก็มีมะขว้างเบ็ดหน่อมา ตกปลานะครับนี่จากบ้าน ส่วนสนามฟุตบอลของเขาตอนนี้ ก็เริ่มซ่อมได้ แล้วนะฮะนี่ซ่อมได้แล้วแต่ยังมีการปักธงด้วยนะฮะ เพราะว่าเขายังไม่แน่ใจเด้ครับว่า หลังจากที่งบประมาณพัฒนาหนองเล็งทราย มีเข้ามาแล้วนี่สถานที่แห่งนี้เปิ้นจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมเพิ่มจะได้แหมกอก็เลยบ่ มั่นใจว่า เขาจะสามารถทำเป็นสนามถาวรได้ก็แต่ตอนนี้นี่เขาจะทำสนามไว้ซ่อมกันก่อนนะฮะแล้วก็ ถ้าได้พื้นที่ที่ หัวหน้าวรฤทธิ์เปิ้น อนุญาตให้เขาไป จัดเป็นสนามถาวรให้ชาวบ้านได้มาออกกำลังกายกันได้ตัดได้เขาก็ว่ากันกำแต่ตอนนี้ จุดประสงค์หลักก่อยๆพัฒนามุมให้มันดูสวยงามขึ้นครับนะ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยกันได้นะครับผม ปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ